ศึกษาธิการนะครับ โดยสำนักปลัดกระทรวงเนี่ยจะต้องมา มาเป็นวิทยากรด้วย แต่เนื่องจากท่านติดภารกิจนะ ก็เลย วันนี้อาจจะฟังเป็น ที่บันทึกเทปไว้นะครับ ต่อต่อจากผมนะครับ นี่ก็ ที่ที่ผมอยากบรรยายคนสุดท้ายเนี่ย ก็เนื่องจากว่าจริงแล้วองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยที่มี ภารกิจต่างๆเนี่ยก็จะต้องนำ นโยบายหรือโครงการกิจกรรมของแต่ละกระทรวงเนี่ยไปบูรณาการแล้วก็ไปดำเนินการอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะครับนั้นก็อยากจะให้ฟังของทุกกระทรวงก่อน แล้วผมก็จะมาสรุปปิดท้ายนะครับ ซึ่ง ในวันนี้เนี่ย ก็จะเนื่องจากเวลาค่อนข้างน้อยก็จะพยายาม บอกเทคนิควิธีการทำแผน ปฏิบัติการพัฒนาเด็กปฐมวัยให้ ให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ได้ นำไป ปฏิบัตินะครับ หรือว่าถ้าพวกเราเองมีมีเทคนิคมีวิธีการเป็นการเฉพาะของตัวเองก็อันนั้นก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ทีแรกเราก็มีหนังสือไปหนึ่งฉบับไปให้ แจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งนะครับ ว่าให้มีการเตรียมการจัดทำแผนปฏิบัติการ พัฒนาเด็กปฐมวัยนะครับ ก็สงสัยกันว่าเป็นแผนอะไรนะครับ ทุกคนก็งงเพราะว่าบางคนยังไม่เคย ดูในพระราชบัญญัติการพัฒนาเด็กปฐมวัย พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ก็จะไม่รู้นะครับว่า มันมีแผนนี้ด้วยนะครับ ซึ่งมาตรา ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะระบุไว้เลยนะครับว่าเมื่อมีการประกาศใช้แผนพัฒนาเด็กปฐมวัยแล้วเนี่ยหน่วยงานของรัฐและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ก็จะต้องมีหน้าที่ดำเนินการตามภารกิจที่กำหนดไว้ในแผนพัฒนาเด็กปฐมวัยนะครับ ซึ่งจะต้องสอดคล้องกันด้วยนะครับ อันนี้ก็ เมื่อพระราชบัญญัติเนี่ยเป็นกฎหมาย เพราะฉะนั้นหน่วยงานของรัฐแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็จะต้องปฏิบัติ ตามนะครับ ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นะฮะ ซึ่งถ้าถ้าเราไม่ทำล่ะ มาตรา ยี่สิบสอง กำหนด เรื่อง แนวทางการบังคับใช้กฎหมายด้วยนะครับ ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะให้หน่วยงานกำกับดูแลก็คือกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับ เป็นผู้ติดตาม ผลการดำเนินงานนะ อันนี้ก็ก็ฝากว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มาร่วมประชุมในวันนี้ก็ หลังจากเสร็จสิ้นการประชุมแล้วนะฮะ กลับไปก็ต้องเตรียมการแล้วนะครับ ทีนี้ปัญหาต่อมาคือเอาแล้วใครจะทำนะครับ แผนปฏิบัติการพัฒนาเด็กปฐมวัยเนี่ยบางบางที เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะแล้วใครจะเป็นเจ้าภาพนะ อย่างในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นน่ะมีทั้ง สำนักปลัดนะครับหรือมีทั้งกองแผนและงบประมาณมีกองการศึกษา มีกองสาธารณสุขนะครับถ้าเกิดมันเป็นเรื่องของการศึกษาเราก็รู้แล้ว ให้กองการศึกษาทำนะครับหรือให้สถานศึกษาทำนะครับแต่พอในเรื่องของพัฒนาเด็กปฐมวัยเนี่ย มันมันคุมหลายมิติเลยทั้งมิติในเรื่องของการศึกษาการสาธารณสุขสวัสดิการ นะครับพอมีแผนปฏิบัติการพัฒนาเด็กปฐมวัยก็ก็เริ่มก็สงสัยว่าจะให้ใครทำนะ นะครับ ผมก็ ปกติแล้วเนี่ยเวลามีกฎหมายหรือระเบียบออกมาเนี่ยว่าให้ทำแผนอะไรเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะกำหนดมาด้วยว่าให้แต่งตั้งคณะ ทำงานให้แต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำแผนนะครับองค์ประกอบประกอบด้วยใครบ้างอะไรบ้างนะครับแต่แผนปฏิบัติการพัฒนาเด็กปฐมวัย ที่จะให้ทำเนี่ย เขาไม่ได้บอก เขาไม่ได้พูดถึงเพราะฉะนั้น องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็สามารถทำได้ในสองรูปแบบรูปแบบที่เป็นทางการก็คือแต่งตั้งคณะกรรมการหรือแต่งตั้งคณะทำงาน จัดทำแผนปฏิบัติการพัฒนาเด็กปฐมวัยของเทศบาลของอบต นะครับ แล้วองค์ประกอบควรจะมีใครบ้าง นะครับอย่างที่ผมบอกว่าการพัฒนาเด็กปฐมวัยเนี่ยมันมีหลายมิติ นะครับทั้งมิติสาธารณสุขการศึกษาสวัสดิการ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดึง กองที่เกี่ยวข้องเข้ามาร่วมเป็นคณะกรรมการ นะครับ ซึ่งฝ่ายเลขานะฮะก็ขึ้นอยู่กับผู้บริหารท้องถิ่นนะว่าจะให้สำนักปลัด เป็นฝ่ายเลขาหรือจะให้กองแผนและงบประมาณเป็นฝ่ายเลขา หรือจะให้กองกองไหนก็แล้วแต่เป็นฝ่ายเลขาอันนี้ขึ้นอยู่กับ ท้องถิ่นแต่ละแห่งนะครับว่า จะให้ใครเป็นฝ่ายเลขาแล้วก็คณะกรรมการจะประกอบด้วยใครบ้างนะครับอันนี้ก็แล้วแต่บริบทของแต่ละพื้นที่นะครับเพราะมันไม่มีระเบียบกฎหมาย กำหนดว่าจะต้ององค์ประกอบจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้างเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่เรานะครับเพราะบางเทศบาล มีกองสาธารณสุขแต่ไม่มีคนอย่างเงี้ยก็ไม่สามารถที่จะตั้ง ตั้ง เจ้าหน้าที่ของกองสาธารณสุขมาได้นะครับแต่ถ้ามีบุคลากรครบทุกกองนะครับดึงมาให้หมดเลย นะครับแล้วก็ภาคีเครือข่ายด้วยอาจจะเป็นหัวหน้าสาธารณสุขหัวหน้าสถานีอนามัยนะครับ หรือผอ.โรงเรียนนะหรือผู้ทรงคุณวุฒิก็แล้วแต่ท่านก็สามารถดึงมาเป็นองค์ประกอบของคณะกรรมการจัดทำแผนปฏิบัติการได้นะครับรูปแบบที่สองคือไม่เป็นทางการ นะครับเหมือนตอนนี้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นก็ไม่เป็นทางการนะครับมอบให้กองการศึกษาผมเรียกสั้นๆว่ากองการศึกษาเนี่ยเป็นเจ้าภาพ ผมก็มีหน้าที่จะต้องประสานไปที่กองสาธารณสุขนะฮะ กองสวัสดิการต่างๆไปดูว่าท่านมีโครงการมีกิจกรรมอะไรที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ในแผนพัฒนาเด็กปฐมวัยบ้างไหม อันนี้คือไม่ไม่เป็นทางการก็มีหน้าที่ เดินหาเดินคุยเดินประสาน แล้วก็รวบรวมโครงการกิจกรรมต่างๆนะฮะเข้ามาบรรจุไว้ในแผนปฏิบัติการ อันนี้คือไม่เป็นทางการ เช่นกันครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะฮะถ้าไม่เป็นทางการก็อยู่ที่ผู้บริหารจะมอบให้ใครเป็น เจ้าภาพ นะครับสมมุติโยนให้กองการศึกษานะฮะกองกองการศึกษาก็ต้องไปประสานกับกองอื่นๆที่เกี่ยวข้อง นะครับเอาแผนพัฒนาเด็กปฐมวัยเนี่ยไปให้แต่ละกองดูว่า มีโครงการมีกิจกรรม อะไรบ้างที่ไปสอดคล้องกับแผนพัฒนาเด็กปฐมวัย เราก็รวบรวมมานะครับเพื่อเอามาทำเป็นแผนปฏิบัติการของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับอันนี้เข้าใจนะครับไม่ยากนะ แต่มันจะมีข้อดีข้อเสีย ถ้าเป็นทางการข้อข้อข้อดีของมันก็คือ พอมีการประชุมมีการตั้งคณะกรรมการมีการประชุม มันก็จะมีการมอบหมายแล้วก็มีการติดตาม โครงการกิจกรรมได้ได้ง่าย แต่ข้อเสียคือต้องทำรายงานการประชุมต้อง อมีเอกสารมีอะไรเยอะ แต่ถ้าไม่เป็นทางการ นะฮะข้อดีมันก็คือไม่ต้องมีเอกสารอะไรหรอกเดินหาเดินประสานแต่ข้อเสียคือ หาข้อมูลยาก นะฮะขอแล้วขออีกไม่ได้สักที นะฮะซึ่งอันนี้เกิดขึ้นแน่นอนนะครับ พอไม่เป็นทางการเนี่ย ฝ่ายเลขาจะปวดหัวหน่อยในเรื่องของ การขอข้อมูลจากกองอื่นแล้วก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็งานไม่เสร็จสักทีนะแล้วเราก็ต้องรับผิดชอบเพราะว่าผู้บริหารมอบเราแล้วนะอันนี้ก็ ท่านก็ต้องกลับไปคิดดูว่า จะเอารูปแบบไหนนะ แล้วทำยังไงอันนี้คือปัญหาต่อมา พอได้ ยังไม่เป็นทางการละหรือเป็นทางการละแล้วเราจะทำยังไงตอนนี้นะครับ ผมก็ให้ให้เราดูที่ อ่าเล่มเขียวทุกคนมีเนาะนะครับ แล้วก็พอไปดู ในหน้าห้าสิบหกนะครับในห้าสิบหกนี่มันจะเป็นตารางละ ตารางก็จะมีอยู่ทั้งหมดห้าช่องหลักๆเนาะ อันดับแรกเลยท่านไม่ต้องไปดูช่องไหนดูช่องสุดท้ายก่อนหน่วยงานนี้รับผิดชอบ ดูที่มีชื่อหน่วยงานเราไหม นะครับ ถ้าไม่มีข้ามไปเลยเราไปดูเป้าประสงค์ต่อไป ดูดูอ่าเป็นเป้าเป้าประสงค์ไปเป้าประสงค์ที่หนึ่งนะครับมีหน่วยงานเราไหมรับผิดชอบนะฮะ ถ้าไม่มีข้าม ถ้ามีล่ะ ไปดูที่เราเป็นหลักหรือเป็นร่วม นะฮะอย่าง เป้าประสงค์นะฮะ เป้าประสงค์แรกเนี่ย หน่วยงานหลักผมยกแค่สธนะสาธารณสุข ผู้รับผิดชอบร่วมก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะฉะนั้น เรารู้แล้วหลักหลักคือสาธารณสุขแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นร่วม แต่มันไม่มี ตัวไหนกำหนดว่าหลักจะต้องทำอะไรร่วมจะต้องทำอะไร แต่โดยโดยโดยวัฒนธรรมของพวกเราถ้าหลักคือจะต้องเป็นตัวคล้ายๆถ้าเป็นคณะกรรมการก็จะเป็นฝ่ายเลขา นะฮะร่วมก็คือเป็นคณะกรรมการ นะครับเพราะฉะนั้นฝ่าย หลักก็จะต้องเป็นผู้ประสานงานละ ประสานงานกับหน่วยงานหลักด้วยกันแล้วก็หน่วยงานร่วมด้วยกันว่าใครจะทำอะไร รับผิดชอบอะไร ใช่ไหมครับแต่เนื่องจาก ในแต่พื้นที่ ความพร้อมของแต่ละหน่วยงานมันไม่เหมือนกัน นะ บางอำเภอบางจังหวัดนะครับสาธารณสุขอาจจะบอกไม่พร้อมขอท้องถิ่น ขอท้องถิ่นช่วยได้ไหมนะฮะท้องถิ่นมีทั้งห้องประชุม มีบุคลากรมีเครื่องเสียง หรืออาจมีงบประมาณค่าเบรกค่าหางมัน ช่วยจัดอบรมได้ไหม นะครับ ทำไมถึงบอกให้จัดอบรมครับท่านดูนะหลังจากที่เราดูคำว่าหน่วยงานรับผิดชอบแล้วถ้ามีชื่อเราเป็นหน่วยงาน ที่หลักหรือร่วมแล้วเราก็จะมาดูตัวเป้าประสงค์แล้ว จริงแล้วต้องไปดูมาตรการแต่มาตรการเวลามันเขียนมาบางทีเราเราอ่านแล้วเราไม่รู้ว่าต้องทำอะไรเอาอย่างเช่นนะ มาตรการที่หนึ่งให้มีการพัฒนาระบบการดูแลและให้ความรู้แก่พ่อแม่ ของทารกในครรภ์อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ อันนี้ถ้าเป็นสาธารณสุขก็อาจจะอ๋อเข้าใจละระบบการดูแลคืออะไร แต่ถ้าเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือหน่วยงานอื่นเอ๊ะระบบ ระบบการดูแลคืออะไร อาจจะไม่เข้าใจใช่ไหมครับเพราะนั้นให้ไปดูตัวชี้วัด เพราะทำทุกอย่างเวลารายงานผลเขาให้รายงานตาม เค พี ไอ นะเราไปดูตัวชี้วัดเลยตัวชี้วัดของมาตรการที่หนึ่งเนี่ยมันจะมีอยู่สองข้อข้อหนึ่งกับข้อสอง ข้อหนึ่งบอกให้มีชุดอบรมพ่อแม่ ข้อสองบอกให้มีการนำร่องใช้ชุดอบรมเนี่ยไปอบรมพ่อแม่ นะครับร้อยละยี่สิบ เพราะนั้นหนึ่งมีการอบรมร้อยละยี่สิบ สองต้องมีชุดอบรม นะฮะ กระทรวงสาธารณสุขหรือสสจหรือสสอหรือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพไปแล้วแต่ ก็จะต้องคิดละ ตัวเองเป็นหน่วยงานหลัก จะต้องขับเคลื่อนยังไง กับตัวชี้วัดสองตัวนี้ นะครับ ถ้ามีเวลาเนี่ยควรจะคุยกันแล้วก็อาจจะสมมุติว่าเอาเทศบาลช่วยทำชุดอบรมให้หน่อย แล้วเดี๋ยวสาธารณสุขจะไปจัดอบรมเอง นะครับก็กลายเป็นว่าอบทสนับสนุนชุดอบรม สาธารณสุขในฐานะหน่วยงานหลักก็จัดอบรม ก็จะได้ เค พี ไอ สองตัวสองข้อ อันนี้เข้าใจไหมฮะ แต่ถ้าสาธารณสุขบอกว่าไม่พร้อมอ่ะขอขอเป็นทำชุดอบรมแล้วเทศบาลจัดอบรมให้ได้ไหม แล้วก็เดี๋ยวสาธารณสุขจะ สนับสนุนวิทยากร ก็ได้ครับ อย่างที่ผมบอกมันไม่มีคำนิยามที่บอกว่าหน่วยงานหลักจะต้องทำอะไรหน่วยงานร่วมต้องทำอะไร เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่พื้นที่ ที่จะไปคุยกันเอาเองว่าใครจะรับผิดชอบเรื่องอะไร นะครับผมเลยบอกให้ไปดูที่ตัวชี้วัดนะฮะ มาตรการแรกตัวชี้วัดมีอยู่สองตัวมีคู่มือกับมีการอบรมร้อยละยี่สิบ นะครับในส่วนของ กระทรวงแรงงานเนี่ยก็เขาก็ต้องไปไปทำอยู่ในสถานประกอบการ นะครับอันนั้นก็ก็แล้วผมผมจะไม่ยกตัวอย่างผมยกตัวอย่างที่ที่ที่ใกล้เคียงความเป็นจริงที่สุดคือกระทรวงสาธารณสุขกับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการทำงานร่วมกันอยู่แล้วนะครับ นะฮะอันนี้ผมบอก แล้วก็เทคนิคหนึ่งนะครับที่ที่ผมอยากให้เราเราใช้ก็คือ หนึ่งนะ ดูตามตัวชี้วัดผมบอกไปแล้ว ไม่ต้องไปคิดอะไรมากเอายังไงให้มันตอบโจทย์ เค พี ไอ ให้ได้ อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปมี มี คู่มือนะครับกับมีการอบรมเราก็ไปดำเนินการให้ให้ตรงตามตัวชี้วัด นะครับ แล้วก็หาโครงการที่เราทำอยู่แล้วนะครับเรื่องพัฒนาเด็กปฐมวัย นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีการทำอยู่แล้วนะครับอย่างเหมือนของกระทรวงสาธารณสุขของกระทรวงพัฒนาสังคมนะครับเขาก็มีการทำของเขาอยู่แล้วนะครับเราก็เอาเอาสิ่งที่ทำอยู่แล้วเนี่ยนะครับ มาเป็นโครงการกิจกรรม อยู่ในแผนปฏิบัติการเลย นะครับหรือสามหาโครงการกิจกรรมที่ไม่ต้องใช้งบประมาณ นะครับ นะ ถ้ามันต้องใช้งบเนี่ยบางทีมันต้อง ทำไปแล้วไม่รู้จะได้งบไหม นะครับคำว่าแผนก็คือ เราคิดไว้ล่วงหน้าว่าเราจะทำแต่ถึงเวลาอาจจะไม่มีงบก็ได้เพราะฉะนั้นหาโครงการที่ไม่มีเงินก่อน นะครับซึ่งมันมีมันมีอยู่นะฮะบางบางโครงการที่เราทำทำจริงไม่ต้องใช้เงินหรอก นะครับหรือสี่นะฮะใช้งบประมาณจากหน่วยงานอื่น นะครับหน่วยงานอื่นที่จะสนับสนุนให้เรามีอยู่แล้วนะทั้งสสสนะครับทั้งกองทุน ที่เราเรียกสั้นๆว่ากองทุนตำบลนะ เราก็ดึงงบพวกนี้ออกมานะครับมาใช้ นะครับเพราะบางทีการใช้งบประมาณของเทศบาลของอบตบางทีก็ถึงเวลามันก็ไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นหน่วยงานที่เขาพร้อมที่จะสนับสนุนเรามีอยู่เราทำโครงการทำกิจกรรมไปขอสนับสนุนงบเขานะครับ หรือห้านะฮะหากต้องใช้งบประมาณของมทเนี่ย ก็ต้องมีการนำโครงการกิจกรรมเข้าไปอยู่ในแผนพัฒนาตำบลแผนพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพราะว่าการจะใช้งบของท้องถิ่นได้มันต้องบรรจุอยู่ใน แผนพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพราะฉะนั้นก็ต้องไปบรรจุไว้ด้วยอันนี้ก็คือ ห้าขั้นตอนในในส่วนของการคิดโครงการกิจกรรมนะฮะเราก็เรียงเรียงลำดับมานะฮะ มันก็จะทำให้โครงการกิจกรรมเนี่ย ซึ่งเราคิดไว้เนี่ยมันสามารถที่จะ ทำได้ นะครับอันนี้สงสัยไหมฮะ นะครับในเรื่องของการคิดโครงการขึ้นมานะแต่ตอนนี้มันปัญหามันอยู่ก็คือว่า มันเป็นปลายปีหกห้าแล้ว นะครับทีนี้ท่านไปดูนะตัวชี้วัดมันจะระบุไว้สองปีหกสี่กับหกห้า เพราะฉะนั้นหกสี่ไม่ต้องไปพูดถึงละตอนนี้เรากำลังคิดถึงหกห้า หกห้าปลายปีนะครับ และเราจะต้องทำ นะครับเพราะตัวชี้วัดปีหกสี่หกห้าเนี่ยเราเหลือเวลาประมาณห้าเดือน บางตัวที่เราสามารถทำได้เราก็สามเราก็ทำได้เลยนะครับ ถ้ามันทำไม่ได้จริงเราก็ต้องยกยอดไปเป็นปีหกหก นะครับเพราะฉะนั้นอะไรมันทำไม่ได้ก็ต้องยกยอดไป แสดงว่าในปีหกหกมันจะต้องมีตัวชี้วัดของปี หกสี่หกห้าเพิ่มเข้าไป นะเพื่อให้ ตัวชี้วัด นะครับในภาพรวมของแผนเนี่ย มันครบถ้วนตามแผนพัฒนาเด็กปฐมวัย นะครับเพราะฉะนั้นก็ เวลาเรารายงาน นะฮะ เราอาจจะต้องระบุหมายเหตุไว้ด้วยว่า หกสี่ หกสี่ หกห้า ตัวชี้วัดบางตัวทำไมถึงไม่ได้ทำเราก็ต้องอาจจะมีเหตุผลว่าเนื่องจากเพิ่งได้รับการแจ้งให้ทำแผนก็เลยไม่สามารถที่จะทำโครงการ และงบประมาณได้อะไรนี้ก็แล้วแต่เราใส่ไปซึ่งได้ ยกยอดไปในปีหกหกแล้วอะไรนี้นะครับเวลารายงานผล อันนี้เข้าใจไหมครับนะ พูดแบบสรุปๆนะเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครสงสัยยังไงก็ สอบถามได้นะครับ อย่างที่ตารางผมรู้สึกเขาก็แจกเอกสารนะท่านก็ลองดูนะผมยกตัวอย่างโครงการขึ้นมาเฉยๆให้ให้ท่านดูเป็นพอเป็นแนวทาง ผมคิดว่าทุกท่านที่มาเนี่ยมีความรู้เรื่องการทำแผนอยู่แล้ว นะครับคนที่มีความรู้เรื่องการทำแผนก็ คิดเรื่องทำโครงการกิจกรรมเก่งอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคก็คือให้ไปดูที่ตัวชี้วัด คิดโครงการกิจกรรมที่มันตอบโจทย์ตัวชี้วัด นะเวลารายงานผลมันก็ตรงเป้าเลยนะครับแต่ถ้าทำหกสี่หกห้าไม่ทันก็ ให้ยกยอดไปหกหกหกเจ็ดก็แล้วแต่แต่เวลารายงานก็ต้อง แจ้งด้วยว่าทำไมหกสี่หกห้าไม่ได้ทำและจะไปทำปีไหน นะครับเพื่อไม่ให้เกิด ปัญหาว่าเราไม่ดำเนินการตาม แผนพัฒนาเด็กปฐมวัยนะซึ่งอาจ เพราะข้อยี่สิบสองจะระบุมาตรายี่สิบสองจะระบุไว้นะครับในพรบ การพัฒนาเด็กปฐมวัยนะว่าถ้าไม่ทำอาจจะมีความผิดนะครับ นะฮะ ก็ขอสั้นๆเท่านี้เที่ยงห้านาทีมีท่านใดจะ สอบถามอะไรไหมครับเชิญนะ ครับถ้าไม่มีก็ขอบคุณมาก